Ultra Boost i Arc ใช่ปะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ Revo นะฮะคันนี้เป็นท่อสูตร MRX นะฮะ ก็ไม่ดังมากป้ายแดงเลยคันนี้เป็น ตัวล่าสุด Z Edition 2020 เปลี่ยนท่อ1เส้นนะฮะแล้วก็ มีกล่องพ่วงกับคันเร่งไฟฟ้า คันเร่งไฟฟ้าก็เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ Speed Boost Speed Next เนี่ยครับ ส่วนกล่องตัวนี้จะพิเศษหน่อยจะเป็นกล่องเฉพาะรุ่นเขา Ultra Boost i Arc ใช่ปะ Arc ปะวะ Arc อะไรเนี่ยนะ คือจะเป็นสำหรับ เป็น กล่องสำหรับ ตัว 2020 โดยตรงเลย คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 Revo 2020 เกียร์ออโต้นะดู นี่ครับเกียร์ออโต้ เดี๋ยวลองขับให้ดู ความเร็วกัน นี่โหมด 2 นะ ไป วิ่งดีมากไม่มีควัน เดินยาวๆ รถหัวเดียวนะเนี่ย โอเคเดินเรื่อยๆอ่ะ เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆทางหมดแล้วทางจะหมดแล้ว โอ้โห ขึ้นไม่หยุดเลย ก็ ประมาณนี้ฮะทางมันหมดก่อนระยะทางก็ ประมาณ350เมตรเมื่อกี้ขึ้นไป140ไม่ต้องพูดถึง1กิโลหรือ2กิโลนะครับทะลุไม่แน่นอนแต่ว่าที่ลองให้ดูแค่นี้เพราะว่า ระยะทางแค่นี้ก็วิ่งเท่านี้แล้วถามว่าชีวิตจริงขับเกิน120 140ไหมไม่หรอก น้อยคนที่จะขับความเร็วขนาดนั้นเพราะว่าความเสี่ยงอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอก็ไม่จำเป็นต้องขับขนาดนั้นที่เราลองให้ดูก็คือให้ดูอัตราเร่งดูสมรรถนะมันว่าสามารถทำได้ โอเคตามนี้ครับ Revo